เหรอ
ไอ้รุ่นมึงอะไรอะแท็กเหรอ
ให้พูดอีกรอบเหรอ
โอเค
ไม่พี่โกหลังไฟขาดไปเลยเดี๋ยว
ได้รู้เรื่องรู้เรื่องได้ได้ได้
รอเทรดได้ในไฟถ้ามันไม่เอาศพเพื่อนออกมึงพูดในวอลด้วย
ไม่แล้วปืนวนหลังไฟเขาอะปืนวนหลังไฟ
มันเราเริ่มมานะเฮ้ยเขามา
เฮ้ยชนชนชน
ชนหรอ
ชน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 บ้านเลนซ้ายบ้านเลนซ้ายบ้านเลนซ้ายเท่านั้นเลนซ้ายเท่านั้นนะอย่าไปเลนขวานะ
ไอ้เหี้ยรักแร้
ซ้ายให้มึงตั้งไว้
รักแร้ไอ้เหี้ย
รู้ปากได้ป่ะรู้ปากได้ป่ะกลับมาลงที่เดิมกลับมาลงที่เดิมเสียกู
เราหลุดที่เดิมกับรถที่เดิมเพื่อน
ป้ายนะบางมีป้าย
รถพี่เกาะอยู่
ป้ายเปล่าตรงป้ายเปล่าตรงป้ายเปล่าเนี่ยตรงป้ายอยู่ตรงป้ายเนี่ยตรงป้ายเห็นไหม
ไอ้คนปากเอ็มพีแทน
ปากยางปากยาง
ที่บางคนละที่บางคนละที่
เนี่ยไปเหล็กสายมือไปเหล็กสายมือเออรวมกันรวมกันรวมกัน
เฮ้ยเพื่อน
อยู่ไหนอยู่ไหน
กลับมากลับมาบ้านเรากลับมาบ้านเรา
กลับมาบ้านเราเล่นได้อยู่นะ
ไม่เป็นไรกลับมาเรากลับมาตั้งหลังบ้านเรามากลับมาตั้งหลังบ้านเรา
ลงเลยลงเลยลงเลย
ลงเลยเอ้ยยิงรูหน่อยพี่ยิงรูหน่อยลงสายลง
ไปเลยลงไปเลยผมไล่ปักให้
รุนรอดได้ไหมรุนรอดป่ะ
ขยับ
ไปเคลียร์หลังบ้านนี้เคลียร์หลังบ้านนี้หลังบ้านเยอะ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 เคลียร์หลังบ้านหน่อย
ดันขึ้นไปเล่นตรงกลางหน่อยเพื่อน
ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
ไอ้จิมถ้ามึงจะเล่นมึงเล่นฝั่งซ้ายได้ฝั่งซ้ายหลังได้มึงออกขวาจิมปักอีพีหลังนี่นี่มันปักอีพีหลังนี่นี่ค่าพีกูกดอยู่นี่
เฮ้ยเอาศพเพื่อนศพเพื่อนสตาร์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 ศพเพื่อนดูศพเพื่อนสตาร์ดูศพเพื่อนดูศพเพื่อนดูศพเพื่อนเพื่อนตายอยู่
ลุงหม่ำดูบ้านมาหน่อยลุงหม่ำล็อกไว้ยิงไว้ถือแบลเอง
มีคนไปเอาเพื่อนยัง
พี่ผมตามเพื่อน
ลุงหม่ำยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยลุงหม่ำ
เขายิงไม่ได้ครับโดนไล่3คันครับบ้านเขา
หลังบ้านเรา
มัน
จะไปปักมันจะไปปัก EMP
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หลังบ้าน EMP หลังบ้านเรา EMP เยอะมากหลังบ้านเรา EMP เยอะมากเลย
เขาจะเพื่อนออกฝั่งบ้านเขา1คันนะมาช่วยหน่อยโบ๊ท
ใครถือศพอยู่อ่ะเอาศพให้ผม
แล้วผมมาแล้วผม
ซ่อมอยู่พี่ผมซ่อมอยู่
เออพี่อุ้ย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 
ซ่อมหลังบ้านหน่อยได้ป่ะตรงพี่โดมมีปืนแทงหลังพี่โดม
กูขอแก้กูซ่อมรถกูซ่อมรถกูซ่อมรถฟิว
ไอ้ฝั่งบนหลังบ้านโดนออก1คันนะตามริมไม่ได้ริมทางทองอ่ะ ริมหาของอ่ะ
หาเพื่อนอ่ะ
ปืนมันฟรีลุงหม่ำยืนพื้นบ้านมัน
โคด่าบ้าหม่ำใช่ป่ะ
ไม่มีใครมาช่วย
หนูอยู่บ้านมันเนี่ยโดนซ้ำอยู่น่ะ
ทำอะไรไม่ได้แล้วตามเพื่อนอยู่
ไอ้กูจะโดนซ้ำนิ่มเลยว่ะ
ไม่ตายกูไม่ตายกูไม่ตาย
กูจะโดนซ้ำนิ่มเลย
ริมเลริมเล
ช่วยเคลียร์หน่อย
ยิงริมเลยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อยตายตายเปล่ารู้ตายไหม
ไม่ตาย
ไปกลางไปกลางไฟดิไปกลางไฟดิกลางไฟเขาน้อยเดียว
เก็บเก็บแล้วพี่โดมแท็กเก็บ
เก็บปืนให้ได้เพื่อนมึงเก็บปืนได้เพื่อนเลยเพื่อน
กลับมากรรมการกรรมการกรรมการ
พี่ลุมที่เอา
โดนมัน
สตาร์เพื่อนสตาร์เพื่อนเทพเทพเทพ
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
บ้านเราโดนเยอะมากนะ
ตายตายตาย
เออเอากลางเอากลางเอากลางไม่ตาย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 เอากลางเฮ้ยเรียกย้ายบ้านนี้หลังบ้านเดี๋ยวบ้านย้ายบ้าน เฮ้ย
เล่นไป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 กูไม่บักกูไม่บักไอ้เหี้ยกูมีภาพอยู่ไอ้สัตว์ใส่ลายเหี้ยเลย
โอ้ยใจเย็น
แบกไปเรื่อยดูเพื่อนดูเพื่อนดูแบบลองไหม
กูก่อนแบ็คกูก่อนกูล้มกูล้มแบ็คกูล้ม
มันเอาพี่โกมันเอาพี่โก
แบ็คไปเพื่อนดิไปเพื่อนดิแบ็คตายแบ็คตาย
ไอ้นนท์ออกไปซ้ายนะริมเลยอ่ะ
อย่าบ้านพี่ดมอย่าบ้าน
ไปยิงฝั่งนู้น
มาแก้หลังไฟหน่อยมาช่วยแก้หลังไฟหน่อย
กูตกหลังบ้านกูตกหลังบ้าน
ไม่มาช่วยแก้หลังไฟบ้านเราหน่อยหลังไฟบ้านเราโดน
พี่โบ๊ทหลังโรงพยาบาลพี่โบ๊ทหลังโรงพยาบาลผมกดไว้สองคนตบเพื่อน
โอเคโอเค
เพื่อนโดนกลับบ้านเรา
ยูไม่เล่นตัวเดียวเขาอยู่ไหม
เพื่อนโดนกลับบ้านเราสองตบ
ไปไม่ได้นะ
มาส่งมาหลังบ้านมานะกูออกได้มาริมเลนเนี่ยใครเนี่ย
มาตรงหลังบ้านเราโดนเยอะนะหลังบ้านเราโดนเยอะนะ
กูรอดแล้วกูรอดแล้วกูรอดแล้วฟิล์ม
อุ้ยมันล็อกกูป่ะวะทำไมกูโดนลิงไม่หยุดเลยวะ
พี่ผมต้องเริ่มก่อนนะ
ไอ้เกตหลังบ้านเราเป็นไงบ้าง
กูตกหลังบ้านเราอ่ะ
กูโดนหลังบ้านเรานะกูโดนหลังบ้านเรานะ
กูตกหลังบ้านเรานะกูตกหลังบ้านเรา
โอเคพี่
ไม่ต้องช่วยไม่ต้องรีบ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 ช่วยมึงเอาพวกมันก่อน
ปืนกลางไฟปืนกลางไฟเล่นหน่อยเฮ้ยตัวขวามึงไอคนที่เอาศพออกมามึง reset จากบ้านเขาได้ปะ
เฮ้ยไปตรงฟัง
เออกูอยู่บ้านเขาอยู่บ้านเขามันมีคนมาด่าคันนึง
ใครที่เอาศพออกมึง reset จากบ้านเขาแล้วเข้าไปตรงกลาง
ตายไป
พวกกูโดนแท็กไล่พวกกูโดนแท็กไล่
ไปรู้ไปรู้ไปรู้ไอ้คอมไอ้คอมยิงไปรู้
แล้ว
ไอชุบพี่อุ้ยอยู่ข้างหลังข้างหลังบ้านหลังบ้านมันนะ
ยิงผมได้ปะ ไฟเป็นไงต้องการอะไรบ้าง
กูไม่เฮ้ยเฮ้ย
เข้ามาเข้ามาเลย
กูขอวิ่งหน่อยดิไอ้สัตว์
ไหวแล้ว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 ไหว
ไอ้เหี้ยเฮ้ยใช่ปะเนี่ยเฮ้ยกูโดนยิงไม่อยู่เลย
ตรงกลางมันน้อยตรงกลางมันน้อย
มาเคลียร์กลางมาเคลียร์
เค้กอยู่ไหนแล้ว
เคลียร์ตรงกลางเคลียร์ตรงกลาง
ไปช่วยยิงตรงกลางวะนึง
อยู่ตรง EMP มึงเห็นไหม
เฮ้ยกรรมการหน่อยกรรมการหน่อย
เฮ้ยเล่นมีดเยอะๆบางสั่งเพื่อนเปลี่ยนมีดหน่อยปืนมาเดินไปเยอะนะปืนมาเดิน
แล้วมันจะออกแล้ว
ช่วยกูไหวเผาหน่อยได้ไหมช่วยกูไหวเผาหน่อยได้ไหม
เออกูเห็น
กูลังไปเค้กกูลังไปเพื่อนกู
เฮ้ยเฮ้ยคืออะไรเนี่ยมันยิงกูไม่หยุดเลยเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยพี่เฉินตายพี่เฉินตาย
อีเหี้ย
กูอยู่หลังบ้านเขาเนี่ย
กูไม่ได้ถือไม้ในสัตว์ยิงกูเล่นน่ะเนี่ย
เยอะนะมาเติม
คุย
จุบเพื่อนก่อนจุบเพื่อนก่อน
ไม่มันเยอะมาก
เราอยู่ไหนกันวะ
ไอ้ตรงไร่ฟักทองมีปืนคนหนึ่งนะเห็นบ้าเห็นปืนไหมเห็นปืนบ้า
เห็นแล้วเห็นแล้วกูยิงแล้วกูยิงแล้ว
ขยายสัตว์เอาสบอพี่เอาสบอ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 
กลางไหวให้กลางไหว
ได้ได้ได้ รอบหน่อยรอบหน่อย
ยิงลงมาเมืองบน
ฟิวยิงให้กูหน่อยฟิว
พอต้องกลับไปพอต้องกลับไป
มันจะหมดแล้วเอาสบ
อะไรครับอะไรครับ
เอาศพไปหน่อย
ฟิวอุ้มศพได้ไหม
กูทิ้งศพไม่ได้มันดักพวกกูรอบนอกหมดเลย
มึงเห็นตรงฟักทองปะไล่ฆ่าฟักทองเป็นไงบ้าง
ออกมาฟักทองหน่อยถ้าไฟกลางคืนแล้วออกมาฟักทองเลย
มาช่วยมาช่วย
มาฟักทองเลยถ้าคืนแล้วอ่ะ
มีคนมาดักคันนึงกำลังเคลียร์อยู่กำลังเคลียร์อยู่ในไฟกำลังเคลียร์อยู่
เยอะมาช่วยหน่อยเออ
กูไหวเผา
มันยาวโอมาด่าไปรถไฟมันยาวโอมาด่าขึ้นไปโอมาด่าจะเอารถต้องไป
ปืนเขายิงฟรี
จังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้
เฮ้ยมึงเห็นตรงกลางป่ะเพื่อนโดน
ตรงกลางไม่มีรถไม่มี EMP ตรงกลางไม่มีรถไม่มี EMP มึงมาหน่อยมึงมาหน่อย
โอ้ยแม่
ฮัลโหลมันมาบ้านเรา มันมาบ้านเรา
เฮ้ยในไฟมันโดนมันรถหายหมดนะ
เข้ากลางหน่อยเข้ากลางหน่อยเข้ากลางหน่อย
พี่ซีนใกล้ดีแกยังพี่ซีนไม่กูไม่เป็นโรนัลโดกูหายพี่ซีนขึ้นมาผมพี่ซีน
ลบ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 
เราเพื่อไปหน้าธนาคารซิเวอร์หน้าธนาคารซิเวอร์
ใจผมนะถ้าลุกได้ขึ้นไฟไปเลยนะเข้าไฟ
จะโดนมันหลักไปอะ
ไปกลับไปกลับไป
กูโดนไล่กลางไฟกูโดนไล่กลางไฟเลย
มายิงเลยมายิงเลย
บ้านมันปืนฟรีนะเพื่อนไม่บ้านมันฟรีมากบ้านมันฟรีมาก
เอายีดีเอายีดีเอาดีเอาดีเนี่ยเอายังไม่ยังฟรีเลยไอ้เหี้ยตัวฟรีเลยไอ้สัตว์ตัวฟรี
อ๋อรถหายไอ้เหี้ยมันเป็น5 บาท EMP อะดิเมื่อกี้ มันไฟแยกเว้ยแบบแยกแบบแยกมากอะแบบ เอาจริงๆไม่น่าลุงเหมือนไม่น่าตามไปเลยวะ คือไม่รู้จะไปเอาเพื่อนที่ไหนเลยอะมันแบบ คือมันมั่ว
ไปพี่
เจลงเจ
เออต้องซ่อม
กลายเป็นว่าเราไม่มีรถแล้วทำไม
โอเคพี่
พี่ไปถือไปดิพี่เอา
กูงงแต่
ต้องก่อนพี่
มันมานะมันมานะมันมานะ
พี่ต้นต้องรีบ
เฮ้ย
ออกไป
ฮัลโหลพี่หลังไปเรามันมานะปืน3 ต่อพี่มาคนนึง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  ยิงข้างในอยู่ข้างในสวย
ล้มเอาศพมาศพมาศพมา
ผมวาง EMP ผมวาง EMP พี่ผมวาง EMP
มาติดมา
มันค้างเหรอหรือว่าอะไร
พี่เอาศพมาเดี๋ยวพี่เอาศพมาให้ติด
สวยกล้าไอ้เหี้ย
ทำควยอะไรมึง
เอาศพเข้ากลางศพเข้ากลาง พี่ตรงฟักทองอ่ะเยอะนะพี่
ปืนมันฟรี double ฟรี triple ฟรีฟรีแล้วฟรีอีกกูงงแป๊บ
ไม่ใจเย็นใจเย็นใจนัวอย่านัวอย่านัว เอ๊ะพี่ใจเย็นนะพี่ค่อยๆคุยกันนะพี่อย่านัวนะพี่ค่อยๆคุยกันค่อยๆคุยกัน เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นนะวอใจเย็นคุยกันดีๆ
ใจเย็น
คุยแล้วพี่ค่อยๆคุยกัน
ฝันที่เป็นจริง
รถพี่รถโนบะ
เฮ้ยโหเพื่อนใครว่าไปหารถไฟดิใครว่าไปหารถไฟดิ เอาศพมาเลยเพื่อนมาเลย
ไอ้เหี้ยเราไม่ไหวเลยสัตว์กระจอกชิบหายไอ้เหี้ย บ้าเบิร์มไอ้เหี้ยแกมันมากี่ปีแกมันมากี่ปีแกมันได้3 เดือนไอ้สัตว์กระจอกไอ้ควาย
กูถือศพนี้
ไอ้ควายลงได้กี่ปีแพ้แกไม่งอไอ้สัตว์กระจอกไอ้เหี้ย
ไหวแล้วหวัดเจี๊ยบไอ้เฉิน สั่งเพื่อนเข้าวอลหน่อยสั่งเพื่อนเข้าวอลหน่อยสั่งเพื่อนเข้าวอลสั่งเพื่อนเข้าวอล
กลางถนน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 
เฮ้ยเข้าวอก่อนเข้าวอหน่อยเข้าวอหน่อยเข้าวอหน่อย ฮัลโหลเข้าวอด้วยเข้าวอด้วยเข้าวอด้วยแบ่งเวลาเข้าวอหน่อยแบ่งเวลาเข้าวอหน่อยเพื่อนแบ่งเวลาเข้าวอหน่อย
เออใช่ครับ